อากาศหนาวฝนตกมาตลอดเวลาเกือบทุกวันเลยค่ะ เราก็เลยมาทำซุปมิโซะนะ ใส่เต้าหู้แล้วก็เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ ซุปเนี่ยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เติมของที่เราชอบลงไปก็ได้แล้วนะ แล้วก็น่ากินมากเลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ารสชาติมันลงตัวมากๆ เราก็ตักใส่ถ้วยเราก็ไปชิมกันดีกว่าเนาะ ทำกินคนเดียวนะคะ นี่ไงสวยน่ากินมากเลยอาหารของคุณสามีก็เช่นกันค่ะ วันนี้เขาอยากกินปลานะ เขาก็ไปซื้อปลามานะ เราก็ต้มมันฝรั่งให้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแบบคลีนนะมากๆเลย แค่ต้มปลาแล้วก็ต้มมันฝรั่งเสร็จแล้ว ทำเป็นพายกล้วยหอมมาด้วยนะคะ ใส่ลูกเกดแล้วก็ใส่เมล็ดฟักทองไปด้วยนะ หอมหอม คือกล้วยมันเหลือนะ แล้วก็เอามาทำค่ะ เดี๋ยวมันจะเน่าเสียดาย อืม หอมน่ากินมาก กินเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาอยู่กันที่สวนดีกว่าเนาะ มาดูแลผักนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะมาตัดกวางตุ้งด้วยนะคะ กวางตุ้งเนี่ยได้ผลผลิตแค่นี้นะ ปีนี้มันแย่สุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักสเปนผักไทย ผักสลัดเนี่ยปกติเนี่ยเราจะปลูกแบบช่อใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะ แล้วปีนี้นะคะ ได้แค่นี้เองนะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะ เป็นกันแบบทุกที่เลยค่ะ โอเคไม่เป็นไรหรอก ไม่เสียใจ เราก็ได้กินอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ได้กิน ตัดไปทำค่ะ เรายังนึกอยู่นะ เราจะไปทำเมนูอะไรดีเนี่ย อันนี้ค่ะสิ่งที่อยากตัดมานานมากเลยนะ มันก็คือชะอมนะคะ ก็ประมาณว่า แก่แล้วนะ ดูซิว่าจะเอาไปทำอะไรกินได้มั่งนะคะ เหมือนจะแตกยอดไม่เยอะด้วยนะ แต่ก็มันมันมันก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่ามันก็มีมียอดมาเล็กๆน้อยๆมาบ้างแล้วนะ เนี่ย โอ้ย กลิ่นชะอมมากเลย เปลี่ยนมุมมาตัดฝั่งนี้บ้าง ไม่เยอะแต่ก็ได้อยู่นะ ยอดชะอมสดๆนะคะ ที่ปลูกในสเปนนะ คิดดูสิคะ เอาไปทำอะไรกินดีคะเนี่ย ยอดลิ้นฟ้านะคะ เราจะตัดมันออกนะ เพราะว่ามันติดเพดานละ กลิ่นมันแบบว่าเพกามากเลยนะ ตัดเอาแบบยอดอ่อนไปแล้วกันนะคะเนาะ มันจะได้แตกแบบเยอะๆ เอาไปจิ้มน้ำพริกกิน มันก็หักได้เลยนี่หว่าเนาะ เนี่ย อื้อหือ เรามาตัดกุ้ยช่ายกันนะคะ มันก็แบบว่า โตเร็วมากๆจริงๆเลยนะ คือไม่ไม่ เขาเรียกอะไร มันเจริญเติบโตได้ดีมาก แล้วมันก็ไม่ตายด้วยนะ อันนี้เราปลูกไอ้ต้นถั่วพูค่ะ แซมไปด้วยนะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางให้มันค่ะ โอ้ย ผักชีฝรั่งนี่มันออกดอกแบบเยอะดีจริงๆมากเลยนะ แล้วมันแก่เร็วกินก็ไม่ทัน บอกตรงๆเลย ดูสิจะเอาไปทำอะไรกินเนี่ยใส่ต้มซุปอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วนะ มันแก่แล้วแล้วใบมันก็ทิ่มอ่ะ เอ้ย หยักมันแหลมอะเนาะ เยอะมากจริงๆนะทุกคน นี่แบบไม่ต้องเด็ดใบมันไปกินเลยนะ เอาแต่ไอ้ดอกมันนี่แหละ เพราะว่าไม่อยากให้มันต้นแก่เร็วเนาะ ทำไงได้ โอ้ยหอม มันเค็มมากนะ เราก็จะมากินแบบ เอากวางตุ้งเราอะสดๆเลย
Yo soy aquel negrito del África tropical. La canción de Colacao.
เข้ากันนะ
<laughs>
เข้ากันได้เลย
Mayao, Maikin.
ก็ลงใส่ไปหรือเปล่า
Pero yo tengo que subir el colesterol, mamá. Que dijo el médico que es muy bajo el colesterol.
อืมไม่ค่อย
Mm.
มันอร่อยจริงๆนะ ขออีกสักยอดสองยอด
Ya está, eh. Es más cara que Dios. Cara grande.
อ้าวเราต้องกินให้มันหมดอะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่โอเค
Mm.
ไอ้มาสกินเนาะ
Hay un montón, para cortar <laughs> todo.
มาดิ
Esto para hacer.
จริงก็ไม่ได้ชอบกินมากเลยนะไอ้ขมองเนี่ยนะแต่ก็กินกินมันไปงั้นแหละค่ะ เรามาเด็ดผักเราดีกว่า เอาไว้ทำแกง <laughs> ใส่ปลาร้าเยอะๆ โอ้ ทีเด็ด ผักก็ได้มาแบบนิดๆหน่อยๆนะ กุ้ยช่ายสวยมากเลย ตำลึงได้มาหน่อยนึง <laughs> นะคะ เยอะมากเลยนะ จะเอามาทำอะไรกินดีเนี่ย มันเยอะขนาดนี้เนาะ เอ้ย ไม่เคยได้กินดีหรอกค่ะ พวกได้กินแต่ดอกมันนะ มันออกดอกเร็วมาก เนี่ย เอาไปหมดเลยนะ เพราะว่า เอาไปใส่แกงเนาะ แกงอ่อมอะ มันก็ได้หมดอะเนาะ เอาที่มันอ่อนๆ
Venga. Enseña la, la, la cesta. Enseña la cesta. Venga, vamos. ¿Foto es, mamá, o qué es? ¿Ves ahí?
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยค่ะ
Voy, por ahí.
มีอยู่นิดเดียวนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ
Oh.
ให้ลูซี่กิน โอ้ลูซี่ก็เก็บลูกตำนี่
¿Así están?
ต้นเตี้ยก็มีนะ ดึงเบาสิลูก เห็นไหมน่ะสีแดงน่ะ
Mm.
โอ้
Hay una, lo veo ahí.
Mira, Lucy, aquí un montón, mira.
ข้างล่างอะลูกข้างล่างน่ะ
Coge. Esta no, es que esta, mira, esta, mira.
เห็นไหมข้างล่างก็มี
Coge.
โอ้โอได้เยอะเหมือนกันนี่มีอีกสองลูกเอาไปเลย
¿Y este qué es? Este.
Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, doce, trece.
โอ้สิบสามลูกแน่
Ya. Bye.
ไปไป ไป
Papá, digo casa.
ระวังล้ม
Ah, dame una. Dame una, ¿cuál? ¿Cuál? A ver, dime. Esta, la pequeña. Ah, mm, mm, mm,
ให้แม่ด้วยเหรอ
mm, mm. Cuidado, eh.
อ่ะอ้ำเป็นไงคะหวานไหม
ไม่หวาน
ไม่หวานเหรอเปรี้ยว อืมจากต้นสดๆเลยอร่อยเก่งมากอ้าวกินให้หมดกินอะไรคะ
กินแตงโม
หวานไหม
หวาน
ลูซี่ไอเหรอคะ
อันเดียว
อืมแล้วหายปวดหัวยังคะ
หายแล้ว
ตัวร้อนไหม
ไม่ร้อน
อืมแล้ววันนี้
ร้อนนิดเดียว
ร้อนนิดเดียวแล้วมีโอ้ยแบบนี้จะไปเที่ยวได้ไหมอ่ะ
โอเค
<laughs> ไปได้ด้วยเหรอฝนตกนู่นน่ะไปไม่ได้ฝนตก